สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ N X Channel นะครับผมและวันนี้ on tour นะครับเราอยู่ที่ร้าน Home Ground Cafe and Restaurant ครับผมเป็นร้านของเพื่อนผมเองร้านของเชฟชอมนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยตอนเด็กอะเราเล่น Magic the Gathering ด้วยกันนะครับผมวันนี้สุดพิเศษเลยเราจะเอาความชอบระหว่าง Magic the Gathering และอาหารมารวมกันครับ จะเป็นไงนั้นตามมาดูกันครับ อยากได้แบบนี้
ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะมีตัวเป็น Eternal Feast ซึ่งเป็น lamb กับเป็น Necromancer Pasta ของ Liliana ตัวพาสต้าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เราต้องไปหาเห็ดวัตถุดิบ ส่วนมากมันจะเป็นของที่คนไทยไม่ค่อยใช้ด้วยฮะแต่ในในตัว cookbook เอง เพราะมันเป็น ยู เอส based card game มันก็จะมีเห็ดบางตัวที่ประเทศไทยเองจริงๆจะหายากหรือไม่ค่อยมีด้วยซ้ำเราเลยพยายามหาตัวอื่นที่พยายาม adapt เข้ากับเมนูของมันให้ใกล้เคียงที่สุด ซึ่งอันนี้ก็เป็น challenge แล้วก็เป็นเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่เรามาค้นพบเหมือนกันครับ ตัวพาสต้าของเราเราใช้เห็ดห้าชนิดครับ เอามาผัดรวมกันผัดกับเนย แล้วก็season ด้วย salt pepper กับไทม์เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นลงไปผัดผัดให้หอมเข้าด้วยกันเราก็ตบด้วย white wine ครับอันนี้คือเป็นเมนูตาม difficulty ของมันคือประมาณ level สอง ของ Magic อ่าไม่ยากมากครับอันนี้ถ้าใครอยากลองทำที่บ้านทำได้ง่ายๆเลยครับ ส่วนเมนูตัว Lamb Eternal Feast นะไอตัวนี้จะยากนิดหนึ่งครับหลักๆคือต้องใช้เวลานาน มันมีทั้งเวลาขั้นตอนเวลาหมัก แล้วก็ขั้นตอนอบ ซึ่งโดยรวมแล้วฮะจริงๆอ่ะตอนตัว prep time อ่ะมันประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่าตัวช่วงเวลาอบหรือเวลาพักเนื้อหรือเวลาหมักเนื้อฮะมันจะสี่ถึงสิบสอง ชั่วโมง ก็เอาไอ้ herb ทุกอย่างฮะตามที่cookbook มีบอกให้เลยเอาเอามา rub บนบนเนื้อ พอเข้าเตาอบไอ้นี่ก็คือแบบง่ายนะคือแบบปล่อยให้เตาอบทำงานของมันไป เราก็ค่อยเช็คดูว่าอยากได้เนื้อความสุกระดับไหน ส่วนเมนูนานครับเป็นเมนูของ r a l s e l e c ที่ถูก n i m v i s e t Control มาไอ้นี่จะมีความมี spice มีความเผ็ดนิดนึงโดดขึ้นมาจากตัวขิง ซึ่งตัวนี้เป็น ginger beer แล้วก็เป็น ginger candy อันนี้เมนูตัวนี้จะมีความ nice and refreshing สดชื่นมากนะเป็นทานง่ายเป็นค็อกเทลมีจินเป็นหลัก อาจจะแรงนิดนึง แต่ว่าจริงๆก็คือเหมือนกิน gin fizz แล้วก็ทานได้เรื่อยๆเลยครับถ้าในประเทศไทยผมว่าก็ก็ดีเลยมันเป็นแบบสดชื่นมากเป็นคล้ายโซดาด้วยครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้พร้อมกันแล้วนะครับผม เสร็จกันหมดทุกเมนูแล้วของ Magic The Gathering ทั้ง สาม เมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Necromancer Pasta Eternal Feast แล้วก็ Niffiset นะครับผม นอกจาก สาม เมนูนี้ทาง Home Ground ก็มีเมนูที่น่าทานแล้วก็ทานเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ อีกมากมายเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า Necromancer Pasta ขออนุญาตนะครับ
มา
มาแล้วนะ
อันนี้ชิมแต่เส้นก่อน อืม
อืม หอมอร่อย อืม
เนาะ
สดชื่นมากเลยอ่ะทุกคน
ใช่ใช่ หนูว่า กลิ่นผิวเลมอนมั้ง
อืม
ตีขึ้นมาเลย
หอมมาก สายพาสต้าห้ามพลาด
อืม
โอเค ต่อไป
ยังอยู่จานนี้อยู่
ไปแล้วนะ
<laughs> ไปเลย
ตอนนี้ Eternal Feast นะครับ เป็นแรมเนาะ แล้วก็ผ่านการ หมักหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ตาม cookbook เขาให้ให้หมักไว้สี่ถึงสิบสองชั่วโมงให้มันเข้าเนื้อ
อืม
แล้วก็เราก็เอามาอบตามอุณหภูมิที่ต้องการ
อืม
พออบเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยเอาซอสของมันเนี่ยมา reduce ทำเป็น
อืม
gravy
ทำไม
อร่อย นุ่ม อือหือ
อืมไม่กินเหรอใช่ปะ
กินได้ กินได้ อร่อยมาก ดีมาก นี่ไม่ไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นเมนู cookbook จาก Magic The Gathering นะเนี่ย
ไม่ไม่เชื่อเหมือนกันว่า
เอ้ย
ว่าคุกเออ Magic มันจะทำอะไรพวกนี้ออกมา
ออกมาที่ค่อนข้างดีมากๆเลย เป็นที่ฝีมือเชฟเลยนะทุกคน โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างอาหารของในวันนี้นะครับผม ส่วนใครที่อยากมาลองทานนะครับผม เมนูอื่นๆด้วยนะครับ เชิญได้ที่โฮมกราวนะครับ อยู่ที่วิภาวดีรังสิตนะครับผม ยังไงก็ Google ได้นะครับ Google Map ขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นทุกแอปนะครับผมแนะนำเลย แล้วก็อย่าลืมจองกันมาด้วยนะครับ